สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่มดพยากรณ์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2566 ดวงดาวแต่ละดวงซึ่งจะมีการย้ายจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อชาวราศีเมษบ้างมารับฟังกันค่ะและการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หากมีสิ่งใดผิดพลาดจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ และสามารถใช้ทำนายได้ทั้งลัคนาและราศีสำหรับท่านใดที่เคยผูกลัคนาแล้วก็ใช้ตำแหน่งดาวตั้งรับเดิมในการพยากรณ์ร่วมด้วยก็จะได้การพยากรณ์ที่แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะและชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวอังคารดาวอังคารในวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคมยังคงอยู่ในภพเรือนสาชะ นั่นหมายถึงในช่วงระยะนี้ ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีเรื่องของการเดินทางบ่อยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการต้องออกสู่สังคม การต้องไปงานสังคม การได้พบปะติดต่อเพื่อนฝูงต่างๆค่ะ บางท่านก็มีเกณฑ์ว่าเพื่อนฝูงก็จะเข้าหาเพื่อนฝูงก็อาจจะเข้ามาพูดคุยเจรจาเรื่องราวบางอย่างกับตัวท่านได้ค่ะและหลังวันที่ 10 ไปแล้วก็มีเกณฑ์ว่าท่านอาจจะมีเรื่องของการได้พบปะติดต่อกับคนในครอบครัวมากขึ้น อาจจะมีการไปมาหาสู่ไปหาคุณพ่อคุณแม่ บางท่านที่อยู่ร่วมบ้านกับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องของท่านก็อาจจะมีกิจกรรมที่ทำอะไรร่วมกันมากขึ้นค่ะ และมาดูในลัคนาของท่านนะคะ ซึ่งจะมีดาวสถิตอยู่ทั้งหมด 4 ดวงด้วยกันค่ะ ดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะทับลัคนาของท่านมาตั้งแต่วันที่ 30 มีนาปีที่แล้ว ได้ตำแหน่งเทวีโชค เพราะฉะนั้นเมื่อดาวได้มาตรฐานดาวเป็นเทวีโชค สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับลาภผล มิตรที่ดีๆ มิตรใหม่ๆ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆ มีเกณฑ์ว่าโชคลาภทับตัวนั่นเองมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ และในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 อาทิตย์เจอกับราหูเรียกได้ว่าเจอกับคลาดนะคะ ช่วงระยะนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังเรื่องของการที่จะทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่จะทำที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไปเรียนรู้อะไรก็ตามแต่ หรืออาจจะเป็นเรื่องของบริวารบุตรหลานก็ได้ค่ะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของท่าน เพราะฉะนั้นเมื่อดาวมาเจอกันในตำแหน่งนี้อยู่ในราศีธาตุไฟสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นก็อาจจะเกี่ยวข้องกับภาวะหนี้สินก็ได้นะคะ จริงๆแล้วความหมายจะไม่ได้รุนแรงอะไรมากนัก แต่เมื่อมาอยู่ในราศีเมษแล้วก็ได้ตำแหน่งดาวที่เกิดคลาดในราศีนี้ทับลัคนาของท่าน ท่านก็อาจจะพบเจอกับภาวะหนี้สินจากการลงทุนต่างๆ จากการลงทุนใหม่ จากการเข้าไปเป็นหุ้นส่วนต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของบริวารบุตรหลานทำให้ก่อเกิดหนี้สิน หรือว่าเรื่องของปัญหาที่จะทำให้ท่านต้องตามแก้ไขนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังเจอกับดาวพระพุธอีกนะคะ ในวันที่ 6 พฤษภาคมไปแล้วพุธกุมร่วมราหูเป็นดาวคู่ศัตรู พุธเป็นเจ้าเรือนสัตชะ พุธเป็นเจ้าเรือนอริ เพราะฉะนั้นอริทับลักษณ์ในลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นสิ่งต่างๆที่อาจจะทำให้ท่านนั้นต้องหาคำตอบต้องคอยพยายามที่จะดิ้นรนต่อสู้ หรือว่าอาจจะต้องทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการที่ท่านจะได้เติบโตไปข้างหน้านั่นเองค่ะ เราอ่านจากตำแหน่งดาวดวงใหญ่ซึ่งมากุมร่วมแล้วให้ตำแหน่งดีนะคะ ถึงแม้จะเจอกับตำแหน่งดาวคู่ศัตรูก็ตาม แต่ว่าท่านยังคงต้องพึงระวังในเรื่องของเอกสารสัญญา เรื่องของเพื่อนฝูงต่างๆ ที่อาจจะมีการหักหลังกันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ต่างๆได้ หรือว่าในช่วงระยะนี้มีเกณฑ์ว่าอะไรที่คิดจะลงทุนใหม่ๆ หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ว่ามีเพื่อนมาแนะนำให้รู้จักกับอะไร ซึ่งท่านยังไม่ได้ศึกษาหาข้อมูล แล้วตัดสินใจที่จะลงเงินลงทุนไป แล้วจะทำให้ท่านเสียผลประโยชน์ในภายหลัง หรืออาจจะเป็นลักษณะของการลงทุนไปเพราะความโลภของท่านเอง แล้วจะทำให้สูญเสียเงินก้อนนั้นไปได้ค่ะ ช่วงระยะนี้หากมีการทำกิจกรรมกิจการใดก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับการเงินต่างๆ ที่เข้ามาปะทะ เพราะว่าดาวทุกดวงเข้ามาเจอในลัคนาของท่าน ท่านจะเจอกับสิ่งที่เข้ามาแล้วทำให้เกิดความโลภได้ง่ายราหูและดาวพฤหัสเป็นดาวคู่โลกคู่ธรรมเป็นดาวที่ยื้อดึงกันนะคะ และเมื่อใดที่ดาวพฤหัสยังคงมีการเดินหน้า สิ่งต่างๆเหล่านี้เรียกได้ว่าท่านก็อาจจะมีเกณฑ์2ทาง คือทำอะไรที่เป็นสายขาวได้ทั้งหมด แล้วก็สีเทา ท่านก็จับทำอะไรขึ้นทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นถือได้ว่าทำแล้วเกิดการเงินการทอง แต่อย่าระเริงกับการที่ได้อะไรมาง่ายๆค่ะ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่ดาวพฤหัสมีการโคจรวิปริตพักองศาหรือว่าการเดินมนก็จะเกิดเรื่องราวของสิ่งต่างๆ ที่อาจจะทำให้สิ่งที่ท่านทำมาแบบไม่ถูกต้อง หรือว่าทำแบบมีการผิดสัญญากัน มีการเกิดข้อตกลงต่างๆ ซึ่งท่านไม่ได้ตรวจเช็คมาก่อน เป็นเงื่อนไขนอกเหนือจากสัญญาหลักลักษณะแบบนี้นะคะก็ต้องตรวจสอบแล้วก็ดูกันให้ดีค่ะ เพราะจะเป็นลักษณะของการสูญเสียลาภผล คนที่เข้ามาหาท่านก็มักจะมีเรื่องของการคิดในการที่จะทำเงินจากท่าน หรือว่าการที่จะเอาผลประโยชน์จากตัวท่าน โดยไม่ได้คำนึงถึงเรื่องราวต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นผลเสียที่จะตามมาทีหลังได้ค่ะ ท่านใดที่มีการทำเอกสารสัญญางานนายหน้างานที่เกี่ยวข้องกับการพบปะการพูดคุยการเจรจาต่างๆ เพราะพุธก็เป็นเจ้าเรือนศาสตร์ชะ เพราะฉะนั้นศาสตร์ชะก็คือเรื่องของการสื่อสารเรื่องของเอกสารเรื่องของคำพูดข้อตกลงพันธสัญญาต่างๆ ถ้าท่านตรวจสอบไม่ละเอียด อาจจะทำให้ท่านจะต้องสูญเสียผลประโยชน์ตรงนี้ไปได้ค่ะ แต่ในดีมีเสียในเสียมีดีนะคะอาทิตย์กุมร่วมพฤหัสทับลัคน์มีเกณฑ์ว่าจะได้โชคลาภใหญ่ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมค่ะ โชคลาภก็มาจากบริวารมาจากบุตรหลานมาจากการลงทุนต่างๆ แล้วมักจะเป็นโชคลาภแปลกๆ มักจะเป็นโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกล การทำอะไรที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการต่างประเทศลักษณะแบบนี้ ใครที่ทำงานระบบออนไลน์ต่างๆ ท่านจะสามารถทำได้ดี แล้วก็สามารถที่จะรับเงินรับทองก้อนโตได้เลยในช่วงระยะวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ว่าผู้ใหญ่จะคอยสนับสนุนช่วยเหลือท่านในเรื่องของการเงินเรียกว่าผลักดันท่านอยู่เบื้องหลังนั่นเองค่ะ ท่านจะทำอะไรก็ตามแต่ก็ลองปรึกษาคนที่ท่านคิดว่าท่านไว้ใจได้ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือลักษณะแบบนี้มักจะเข้ามาส่งเสริมผลักดันตัวท่าน ให้ก่อเกิดในเรื่องของโชคลาภและพฤหัสที่ทับลัคนาของท่านได้มาตรฐานดาวเป็นราชาโชค เพราะฉะนั้นจะได้โชคลาภแบบแปลกๆจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ บางท่านในช่วงที่ดาวพฤหัสทับลัคแบบนี้มีเกณฑ์ได้ถูกหวยรวยเบอร์ มีเกณฑ์ได้การเงินการทอง หรือว่ามีเกณฑ์จะสร้างสินทรัพย์ใหญ่ได้ค่ะส่วนดาวพระเสาร์ที่ทำตำแหน่งโยกหลังกับลัคนาของท่านอยู่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่าน เพราะฉะนั้นการงานก็ยังคงมีเกณฑ์ในการโยกย้าย มีเกณฑ์ในการที่จะทำโปรเจกต์ต่างๆ ในการสนับสนุนเพื่อนร่วมงานสนับสนุนทีมงานลักษณะแบบนี้นะคะกัมมะมาอยู่ในภพลาภะได้ตำแหน่งเกษตรเรือนที่2 เพราะฉะนั้นการงานยังคงเกิดความมั่นคงค่ะ แล้วก็จะทำอะไรก็เกิดในเรื่องของโชคลาภผู้ใหญ่จะมองเห็นผลงานของท่านทำอะไรก็ลองศึกษาให้ดีนะคะ แล้วก็ในช่วงที่ดาวกุมร่วมกันแบบนี้ แนะนำว่าการสื่อสารการเจรจากับผู้ใหญ่แล้วก็กับบริวารของท่าน ให้ระมัดระวังกันเป็นพิเศษด้วยในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะโดยเฉพาะในวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 พฤษภาคมนะคะ เพราะว่าดาวพระพุธดาวแห่งการสื่อสารจะมีการโคจรวิปริตกลับมาพักองศาได้ตำแหน่งนิดได้ตำแหน่งประนะคะ อยู่ในภพเรือนวินาศ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะนี้ระวังจะเดือดร้อนกับคำพูดได้ ระวังคำพูดต่างๆที่เกี่ยวกับการโดนนินทา ระวังในเรื่องของเพื่อนฝูงที่เป็นศัตรูลับๆของท่าน หรือใครที่เข้ามาหาผลประโยชน์ของท่าน โดยไม่โปร่งใสก็ระมัดระวังในจุดนี้กันด้วยค่ะท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีพลังในการทำงาน มีไฟในการทำงาน และเป็นคนที่ตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นบางครั้งท่านอาจจะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมกับคนที่จะเข้ามาหลอกล่อ หรือว่าทำอะไรให้ท่านต้องสูญเสียในส่วนของผลประโยชน์ไปค่ะ ส่วนนี้จะต้องใช้ประสบการณ์เก่าที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ดาวพระเสาร์ที่โยกหลังลัคนาของท่านเป็นลักษณะของสิ่งต่างๆที่จะได้มาแล้วตัวท่านจะต้องนำประสบการณ์เก่าๆสิ่งเก่าหรือว่าเรื่องราวที่ท่านจะต้องใช้ความอดทน ดาวเสาร์เป็นดาวที่เวลาให้อะไรมามักจะให้แบบไม่ได้ง่ายๆนะคะ ก็คือต้องใช้ระยะเวลาโดยเฉพาะคนที่อายุเลยจาก 45 ไปแล้วดาวเสาร์มักจะให้คุณต่อท่านในเรื่องของโชคลาภเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงต่างๆ แต่ท่านจะต้องปรับโหมดของการทำงานให้เข้าใจถึงหัวใจการทำงานอย่างแท้จริง แล้วก็จะต้องทำอะไรให้รู้จักเข้าอกเข้าใจคนอื่นมากขึ้นนะคะ ท่านก็จะได้รับในเรื่องของการได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานจากลูกน้องของท่านจากเจ้านายของท่านเป็นลักษณะของภาระหน้าที่ที่จะได้เยอะขึ้น แต่ก็จะมาพร้อมกับการเงินหรือว่าผลประโยชน์ที่มากขึ้นเช่นกันค่ะ ส่วนเรื่องการเงินของท่านดาวพระศุกร์ใช้ทายในเรื่องการเงินศุกร์ยังคงได้ตำแหน่งเกษตรไปจนถึงวันที่ 4 พฤษภาคมเพราะฉะนั้นช่วงระยะนี้ก็มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนเพราะว่าดูจากดาวดวงใหญ่แล้วที่มีความสัมพันธ์ทั้งดาวพฤหัสดาวอาทิตย์ต่างๆก็มีเกณฑ์ว่าจะได้รับเงินก้อนใหญ่การเงินการทองจากการได้รับการสนับสนุนท่านใดที่ทำการค้าแบบมี partner มีหุ้นส่วนหรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้รับการเงินการทองก้อนใหญ่จากคู่ครองคนรักหรือคู่ครองคนรักของท่านมีเกณฑ์ว่าจะมีการเงินเข้ามาในช่วงระยะนี้ค่อนข้างเสถียรนะคะแล้วก็ในวันที่ 4 พฤษภาคมดาวเจ้าเรือนการเงินจะยกเข้าสู่ภพเรือนสัจชะในช่วงระยะนี้การเงินก็มักจะได้จากเรื่องของงานสัญญางานเอกสารงานในหน้าต่างๆถือได้ว่าการเงินการทองยังคงดีอยู่แล้วก็ช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 10 สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารจะสามารถเจรจาอะไรจบงานได้ง่ายขึ้นดาวศุกร์ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์เรียกว่าพูดจาเจรจาอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จนะคะช่วงระยะนั้นเพื่อนฝูงส่งเสริมค่ะแล้วก็เรื่องของสัญญาเอกสารต่างๆมีเกณฑ์ว่ามักจะปิดจ็อบได้แล้วก็รับเงินก้อนไปในช่วงระยะนั้นค่ะและในวันที่ 10 พฤษภาคมดาวอังคารยกออกไปคงเหลือแค่ตำแหน่งดาวพระศุกร์อยู่ในภพเรือนสัจชะเพราะฉะนั้นช่วงระหว่างนี้มีเกณฑ์ว่าเพื่อนฝูงจะมาส่งเสริมและมีเกณฑ์ได้โชคลาภการเงินจากการเดินทางค่ะงานที่เกี่ยวกับงาน partner หุ้นส่วนต่างๆก็จะสามารถทำได้ดีแต่อาจจะมีการเดินทางบ่อยในช่วงระยะนี้ค่ะการเงินการทองของท่านก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ท่านจะสามารถปรับในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่ารายรับเข้ามารายจ่ายก็ออกไปแต่ว่ารายรับนั้นมักจะเข้ามาเสถียรมากกว่านั่นเองค่ะถือว่าเป็นจุดที่ดีที่การเงินการทองของท่านมักจะเข้ามาให้ท่านได้ชื่นอกชื่นใจนั่นเองค่ะและเรามาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักเรื่องของหัวใจกันบ้างนะคะดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีเมษก็คือตำแหน่งดาวพระศุกร์และศุกร์ก็ใช้ทายเรื่องของหัวใจเรื่องความรักด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั้นท่านก็มักจะได้พบเจอกับอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสบายอกสบายใจมักมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักบางท่านก็มีเกณฑ์ว่าคู่ครองคนรักอาจจะมีเงินมาให้อาจจะมีกิจกรรมร่วมกันมีการเดินทางร่วมกันในช่วงระยะนี้ค่ะหรืออาจจะมีการทำอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมการเงินคิดหาในเรื่องของการลงทุนเพิ่มการหารายได้พิเศษให้กับท่านและมีเกณฑ์ว่าในช่วงระยะนี้ท่านและคู่รักคนรักของท่านมีเกณฑ์ได้รับการเงินก้อนใหญ่ร่วมกันการเดินทางเพื่อทริปการท่องเที่ยวอาจจะเกิดขึ้นท่านใดที่ยังโสดนะคะต้องการมีคู่ในลักษณะแบบนี้ก็มีเกณฑ์ว่าท่านจะได้พบเจอคู่ครองจะได้พบเจอเนื้อคู่ได้พบเจอคนที่จะศึกษาดูใจกันจากการเดินทางจากการแนะนำของเพื่อนก็ได้หรือว่าอาจจะจากญาติพี่น้องของท่านที่แนะนำมาให้ได้รู้จักกันแล้วเริ่มกับการศึกษา ดูนิสัยดูเรื่องของสิ่งต่างๆที่อาจจะเป็นการเริ่มสานความสัมพันธ์ของท่านทั้งสองคนค่ะช่วงนี้ถือได้ว่าการเดินทางของท่านให้โชคนะคะแล้วก็ทั้งเรื่องความรักเรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องลาภผลต่างๆช่างมาแมทชิ่งกันให้บังเกิดในเรื่องของโชคลาภเพราะพฤหัสถึงแม้เป็นเจ้าเรือนวินาศวินาศคือลับๆสิ่งแปลกๆเพราะนั้นโชคลาภลับๆโชคลาภจากสิ่งแปลกๆผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนผลักดันดาวพฤหัสทับลัคนาครองมาตรฐานดาวราชาโชคแบบนี้โชคใหญ่ทับตัวแน่นอนค่ะแล้วดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนลาภะก็ยังมาทับลัคนาตั้งแต่วันที่30มีนาปีที่แล้วได้ตำแหน่งเทวีโชคถึงแม้จะเป็นดาวคู่ที่ยื้อกันไปยื้อกันมานะคะแต่ก็แนะนำในขณะที่ดาว2ดวงนี้กุมร่วมกันอย่าไปทำอะไรที่หมิ่นเหม่กับเรื่องของกฎหมายอย่าไปทำอะไรที่หมิ่นเหม่กับเรื่องการผิดศีลธรรมต่างๆอย่าไปทำอะไรที่ทำให้ตัวท่านต้องเดือดร้อนในทีหลังเลือกในสิ่งที่ถูกต้องดีกว่านะคะบางครั้งก็ต้องจำใจเลือกสิ่งที่เข้ามาบางอย่างได้มาง่ายแต่เป็นสิ่งที่ผิดในลักษณะแบบนี้ขอให้ท่านตัดออกไปดีกว่าค่ะเพราะว่าถึงยังไงแล้ววันหนึ่งเราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่แบบปกติให้ได้นะคะสิ่งใดที่ทำแล้วท่านจะไม่รู้ว่าเรื่องราวต่างๆจะเข้ามาปะทะเมื่อไหร่จะมีเรื่องร้ายๆเข้ามาเมื่อไหร่จากสิ่งที่ท่านทำก็อย่าไปหยิบอย่าไปจับอย่าไปหาเลยค่ะจะเป็นการดีที่สุดและอะไรที่หมิ่นเหม่กับเรื่องของศีลธรรมต่างๆอย่าได้ทำค่ะเพราะว่ากรรมใหม่ที่ท่านสร้างนั้นก็จะตามติดเป็นเงาตัวท่านไปแล้วใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดไม่สิ้นกันสักทีนะคะและสำหรับท่านใดที่มีการผูกลัคนาแล้วมีความรู้สึกว่าทำไมดวงชะตาช่วงระยะนี้ถึงไม่ดีถึงมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ท่านก็ต้องดูนะคะว่าตำแหน่งดาวในลัคนาเดิมของท่านซึ่งเรียกว่าเป็นดาวบุพกรรมนั้นมีดาวดวงใดซึ่งเป็นตำแหน่งให้โทษเป็นตำแหน่งคู่ศัตรูกันหรือว่าอาจจะมีปัญหาต่อดาวสุภเคราะห์ที่มาให้คุณต่อดวงชะตาของท่านก็ต้องดูตามความหมายเจ้าเรือนค่ะจะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของท่านของแต่ละบุคคลนะคะแต่ดิฉันเชื่อเรื่องของผลจากการกระทำผลของกรรมใหม่เพราะฉะนั้นต่อให้ชาติที่แล้วหรือว่าเรื่องของกรรมเก่าท่านจะเจออะไรมาก็ตามแต่แต่ภพชาตินี้ท่านได้กระทำในเรื่องของกรรมดีในเรื่องของคุณงามความดีเชื่อได้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะหนุนนำดวงชะตาของท่านให้รอดพ้นจากเรื่องราวไม่ดีไปได้ค่ะและสำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษท่านก็โล่งอกโล่งใจมาตั้งแต่ช่วงวันที่ 8 มีนามาแล้วซึ่งดาวมฤตยูที่ทับลัคนาของท่านมา 7 ปีได้ยกออกไปเพราะนั้นอะไรที่ทำให้ท่านหนักอกหนักใจเริ่มหาทางออกได้เริ่มคลี่คลายในเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของสภาพร่างกายของท่านท่านที่เจ็บป่วยมาท่านที่เจอกับเรื่องของภาวะความกดดันต่างๆค่อยๆจะปลดทีละอย่างได้ค่ะค่อยๆจะแก้ปัญหาทีละอย่างได้สติและปัญญาเท่านั้นที่จะมาคู่กันและจะทำให้ท่านนั้นทำอะไรแล้วก็แก้ไขอะไรได้ด้วยตัวท่านเองอย่างถูกต้องค่ะอดทนนะคะที่ผ่านมาเจอเรื่องร้ายมาเยอะแล้วสำหรับชาวราศีเมษเชื่อได้ว่าหลังจากนี้ไป สิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องดีก็จะเกิดสิ่งที่มาหนุนนำดวงชะตาของท่านให้รอดพ้นจากทุกเหตุการณ์ร้ายๆได้ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน และหากท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัวแอดรายละเอียดมาได้ ด้านล่างมี QR code อยู่นะคะสำหรับท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านสำหรับทุกกำลังใจทุกการ Subscribe ถูกใจกดแชร์ให้กันก็จะขอบพระคุณอย่างมากค่ะ และหากสนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยตำนานชาติเวรการผสมภพเรือน หรือฟังในเรื่องนิทานกรรมเรื่องของธรรมะ ติดตามได้ใน playlist ท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วนะคะ แนะนำเลยค่ะสำหรับการที่เข้าไปดูในเรื่องของการผสมภพเรือนในดวงชะตาของท่านเอง หากท่านพอมีเวลานะคะ ลองเข้าไปศึกษาดูค่ะ สิ่งต่างๆ เหล่านี้จะสามารถทำให้ท่านเข้าใจได้ว่าพื้นดวงชะตาเดิมของท่านเกิดจากเรื่องใดกรรมเก่ามาจากเรื่องใด แล้วท่านควรจะปรับเปลี่ยนเรื่องใดเพื่อมาส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาให้พบเจอแต่เรื่องที่ดีๆ ยิ่งขึ้นไปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับชาวราศีเมษขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ